ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมขออนุญาต แนะนำนะครับในส่วนของการเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่โซรัคซาน นามินะครับเดินทางจากกรุงโซลนะครับก็ต้องใช้เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ นะครับ ใช้การเดินทาง ลักษณะของ Expressway ข้ามทะเลกันทีเดียวนะฮะด้านขวามือเป็น ทะเลด้านตะวันตกของประเทศเกาหลีใต้ นะครับ ไม่ห่างจากสนามบินอินชอนมากนัก ครับห่างจากสนามบินอินชอนเพียง ยี่สิบ นาทีก็จะพบทะเลแห่งนี้ และเส้นทางต่อไปนี้นั้น เรา กำลังเดินทางมุ่งหน้าครับข้ามทะเลด้วยเส้นทางสายด่วนพิเศษนี้นะครับ เป็นการเชื่อมเมืองหนึ่ง ถึงเมืองหนึ่งนะฮะด้วย Expressway อย่างนี้ และสำคัญก็คือเป็นการเชื่อมเมืองข้ามทะเลครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับในคลิปวิดีโอของ บริษัทสมายไทย อีโคทัวร์นะครับ บริษัททัวร์ชั้นนำเดินทาง นะครับนำคณะทุกท่าน เข้าสู่เกาหลี นะเมืองเที่ยวโซรัคซานเที่ยวเกาะนามินะครับ กรุงโซลทั้งหมด เส้นทางดี คนเกาหลีก็เป็นกันเองแล้วก็เป็นน่ารักมากครับ คนนิสัยก็คล้ายๆคนไทย นะครับ เหมือนสะพานแขวนใน กรุงเทพมหานครครับแต่ว่าเป็นทางแขวนที่ เชื่อมข้ามทะเลทางทิศตะวันตก ของประเทศเกาหลี ในอดีตนั้นเคยใช้เรือในการ เดิน เดินทางข้ามระหว่างเมืองลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ ครับใช้ เส้นทางสายทางด่วนพิเศษนี้นะครับในการข้ามทะเลเข้ามา อย่าลืมรับชมในคลิปต่อไปนะครับ ลาแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้สามนาทีเศษๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
약 일 킬로미터 좌회전.